ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน
วันที่ 5 มกราคม 2569 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 20 21 23 17 18 19 ชุด 3 ตัว 561 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้า วิ่งรูด 8 กับ 9 เจาะ 89 87 86 90 91 92 ชุด 3 ตัว 885 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า วิ่งรูด 5 กับ 6 เจาะ 65 64 63 50 51 52 ชุด 3 ตัว 126
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ